สวัสดีค่ะ พี่น้องชาว eBay นะคะ วันนี้มีคำถาม เป็นคำถามที่ถามมาว่าทำไม seller eBay ชอบขายขาดทุนคะ โอเค พี่เอพี่เอจริงๆคำถามนี้เนี่ยน้องเขา พิมพ์คำถามมาหาพี่เอในช่องทางของ YouTube นะคะ แล้วก็เขียนรายละเอียดมาเยอะเลยว่าต้นทุนสินค้าสินค้าชิ้นนี้ราคาเท่าไหร่ค่าจัดส่งกี่บาทนะคะ แล้วก็รวมกันแล้วเนี่ยราคาเท่าไหร่ แล้วทำไมเขาขายราคานี้ ซึ่งรวมแล้วเขาขาดทุนนู่นนี่นั่นก็คือพิมพ์มาเยอะเลยประมาณ สี่ห้า บรรทัดอะเยอะมาก สิ่งที่พี่เอจับคำถามมานั่นก็คือว่าทำไม seller eBay ชอบขายขาดทุน เอาเป็นอย่างนี้เนาะ พี่เอไม่รู้หรอกว่าร้านของ seller คนนี้เนี่ยเเขาขายเกี่ยวกับอะไรในคำถามนี้ที่น้องเขาถามมานะคะ แต่สิ่งหนึ่งนะคะในเรื่องของ Marketing เนาะ ในในเชิงของการทำการตลาดเนี่ยมันมีการขายลักษณะแบบการขายขาดทุนเนี่ยมีสองแบบพี่เอขอยกตัวอย่างมาสองแบบ ที่พี่เอเห็นจาก seller ใน eBay นะคะแบบที่หนึ่งนะก็คือการที่ seller คนนี้ขายขาดทุนแสดงว่าเขาอาจจะใช้เทคนิคในการที่ทำให้รายการสินค้าชิ้นนี้มันตายไปจากตลาด อ่าหมายความว่าไงสมมุตินะสินค้าแน่นอนถ้าเป็นการขายขาดทุนสินค้าเหล่านี้มักเป็นสินค้าที่เป็น mass product นะคะก็คือหาซื้อได้ทั่วไปแสดงว่า seller ที่ขายเนี่ยก็คือคนทั่วไปเนี่ยขายกันเต็มเลย นะคะจะ search หาคำไหนรายการนี้อาจจะมี seller ขายเป็นหลักร้อยขึ้นไปเงี้ยหรือบางทีอาจจะเป็นหลักพันขึ้นไปก็ได้นะคะ ฉะนั้นการที่ร้านสมมุตินะคะ seller คนหนึ่งร้านร้านนี้เนี่ยเขาขายยอมขายที่จะขาดทุนผลให้นะคะลูกค้าเนี่ยก็จะมาซื้อ ซื้อร้านของเขาเนี่ยเยอะมากๆซื้อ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  สิ่งที่เกิดขึ้นคือในตลาดเนี่ยสินค้าชิ้นนี้ก็จะตาย seller คนอื่นก็จะขายไม่ได้ เมื่อไหร่ก็ตาม seller คนอื่นขายไม่ได้เขาก็จะเลิกขายแล้วเขาก็จะลบรายการขายรายการสินค้าชิ้นนี้ออก สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นต่อไปก็คือทางการตลาดแน่นอนเราจะรู้เลยว่า seller คนนี้นะคะ เขาวางแผนไว้แล้วแหละว่าการที่เขาขายขาดทุนเขาต้องการให้คนอื่นตาย แล้วให้สินค้านี้ตายไปจากตลาดสุดท้ายนะคะเมื่อมันเป็นแบบนั้นขึ้นมาแล้วนะคะ เขาก็จะทำการขึ้นราคาสินค้าทันที เมื่อไหร่ก็ตามเขาไปบัตรการทุกอย่างเรียบร้อยให้ตลาดมันตายสินค้ามันตาย seller มันตายเรียบร้อย พอเขา up ขึ้นราคาสินค้าขึ้นเมื่อไหร่ เวลาลูกค้า search ขึ้นมาจะเจอ seller แค่เพียงรายเดียวที่ขายอยู่ ส่งผลให้ลูกค้าทั้งหมดก็จะมาซื้อสินค้าชิ้นนี้ในร้านนี้ เนี่ยค่ะ นี่คือเทคนิคที่หนึ่งนะคะ เทคนิคที่สอง ร้านร้านนี้เขาอาจจะทำเช่นพี่ยกตัวอย่างนะ สมมติว่าร้านเขาเปิด store แล้วเขาขายสินค้าที่มันเป็น mass product เขาจะเลือกสักสิบ item นะคะสิบรายการขายของเขาเนี่ยทำยังไงก็ได้ เอาสิบรายการนั้นยอมที่จะขายขาดทุน เพื่ออะไรรู้ไหม เพื่อเป็นเทคนิคทางการตลาดในการดึงลูกค้าค่ะ เมื่อเขาซื้อสินค้าชิ้นนี้ถูกถูกไหม เขาก็จะเหมือนกับว่าลูกค้า คือลูกค้าธรรมชาติของลูกค้าเขาจะไม่ได้มองสินค้าแค่รายการเดียวอะแต่พอเมื่อเขาซื้อแล้วนะเขาก็จะไปมองดูสินค้ารายการอื่นๆด้วย ฉะนั้นเทคนิคนี้เนี่ยที่เขายอมขายขาดทุนเพื่อที่จะดึงลูกค้าเข้ามาในการซื้อรายการอื่นด้วย มันก็คือการถัวเฉลี่ยของกำไรอะค่ะ เวลารวมกันแล้วทั้งร้านอะร้านเขาก็ไม่ได้ขาดทุนหรอก แต่เขาเลือกที่จะยอมให้รายการขายบางอย่างขาดทุนเพื่อเป็นการดึงดูดให้คนเนี่ยให้ลูกค้าเข้ามาซื้อร้านเขาให้ได้นะคะ แล้วก็เพื่อที่จะไปซื้อรายการอื่นด้วย ฉะนั้นการที่น้องถามเพเข้ามาว่าเพขาคือทำไม seller eBay ถึงชอบขายขาดทุน search ไปยังไงก็ขายขาดทุนขายขาดทุน พอวันที่หนูอยากจะเข้ามาขายในรายการนี้ มันแทบขายไม่ได้เลย ฉะนั้นพี่เออ่ะสิ่งหนึ่งที่พี่อยากจะบอกก็คือเมื่อเรารู้แล้วนะว่าเขาใช้เทคนิคแบบนี้ มันอยู่ที่เราแล้วค่ะว่าเราจะเอาเทคนิคเหล่านี้สองอย่างที่พี่ยกตัวอย่างมา จะเอามาปรับใช้ในร้านของเราไหม แต่พี่เออยากบอกแบบนี้ค่ะว่าถ้าวันนี้เรากำลังทำ Data Mining อยู่นะ แล้วเราเห็นว่ารายการขายเนี่ยมันขายขาดทุนอะในมุมของพี่เออะพี่จะไม่ไปสนใจเลยว่าทำไมเขาถึงต้องยอมขายขาดทุน แต่พี่กลับมองว่าทุกครั้งการทำ Data Mining ของพี่เอ พี่จะมองเลยว่าสินค้าตัวนี้มีแกลบส่วนต่างของกำไรที่คุ้มค่ากับการที่ร้านของพี่เอจะเอามาขายไหม มันคุ้มค่ากับเวลาของเราที่เราจะเสียไปกับการขายสินค้าชิ้นนี้ไหม มันหายากไหม มันมองแล้วมันเป็นสินค้าที่ขายในระยะสั้นหรือขายในระยะยาวนะคะ มันกินสั้นหรือกินยาว คือพี่เอจะมองแบบนั้นมากกว่า ฉะนั้นพี่เออยากให้น้องๆเนี่ยอย่าไปสนใจเลยค่ะ ว่าทำไมเขาถึงขายขาดทุน แต่เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าเราจะเอาสินค้าอะไรมาขาย แล้วมีกำไรกับ eBay นะคะ โอเค ขอบคุณคำถามนี้มากๆนะคะ แล้วก็พี่เอเชื่อว่าหลายๆคนหากมีคำถามก็สามารถพิมพ์ถามเข้ามาได้นะคะ แล้วพี่เอจะทำคลิปวิดีโอมาตอบคำถามให้กับน้องๆกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ